สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาแสงสว่าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเวดาหลักพลค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการ โอเวิล โรล นะคะ ความหมายและความสำคัญค่ะ ปัจจุบันไทยนะคะ มีวัฒนธรรมในการบริโภคอาหารเช้าที่หลากหลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ เป็นอาหารจานเดียวที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ จะอยู่ที่น้ำซอสค่ะ เป็นน้ำซอสรสเค็มหวานกลมกล่อมกับเครื่องครบรสค่ะ จากความสำคัญข้างต้นนะคะ โครงงาน โอเวิล โรล ได้มีการ คิดริเริ่ม มีการพัฒนาดัดแปลงค่ะจากเดิม โดยใช้แผ่นตอร์ติญ่ามาแทนแผ่นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เพื่อศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคในการเลือกซื้อค่ะ ข้อที่สองค่ะ เพื่อเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีทางเลือกซื้อที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ เพื่อสนับสนุนการสร้างรายได้และเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆค่ะ
ขอบเขตการวิจัยนะคะ หนึ่ง ด้านเนื้อหา ศึกษาการทำก๋วยเตี๋ยวหลอดและแป้งโรลค่ะ สอง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรทั่วไปที่อาศัยอยู่ในตำบลท่าทราย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จำนวน ห้าสิบ คนค่ะ สาม ระยะเวลาการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ภาคเรียนนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้ทราบถึงพฤติกรรมผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อค่ะ สอง ผู้บริโภคมีทางเลือกซื้อที่หลากหลายค่ะ สาม เป็นแนวทางให้ผู้บริโภค ประกอบอาชีพรุ่นใหม่ๆค่ะ
วัตถุดิบของการทำโอเวอร์โรลนะคะ ก็จะมีถั่วงอกค่ะ เต้าหู้เหลือง แล้วก็จะมีพวกไชโป๊ยหวาน จะมีหมูบดค่ะ แล้วก็แครอท แล้วก็ต้นหอม จะมีเกลือ ผงฟู เอ่อ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ส่วนอุปกรณ์ของเรานะคะ เราใช้เป็นกระทะ ตะกร้อมือค่ะที่ตี แล้วก็เป็นถ้วย จาน ชามค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนวิธีทำของโอเวอร์โรลเรานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราจะใส่แป้งเนี่ยผสมไปสองทับสามส่วนนะคะ ลงไปขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะใส่ผงผงฟูและเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชแล้วก็น้ำร้อนนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็พักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็จะใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดค่ะ พวกไชโป๊ยหวาน พวกหมูบด ถั่วงอก ใส่ลงไปแล้วก็ผัดรวมกันค่ะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วหวานซอสปรุงรสปรุงให้เข้ากันแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เราก็เอาแป้งนะคะ ที่เราพักไว้ค่ะเรามามาทอดให้ขึ้นฟูค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราเอาไส้นะคะมาห่อในแป้ง แล้วก็มาม้วนๆค่ะ แล้วก็มาใส่ในบรรจุภัณฑ์ค่ะ
สรุปผลการอภิปรายนะคะ และข้อเสนอแนะค่ะ จากการสำรวจตำบลท่าทรายจำนวน ห้าสิบ คนนะคะ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากสำหรับแรกมี รสชาติของโครงงานโอเวอร์โล มีป้ายบอกราคาที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็อาหารมีความสดใหม่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นโอเวอร์โลโอเวอร์โลค่ะ แป้งเป็นแป้งตอร์ติยาแล้วก็ไส้เป็นไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ เราขายกล่องละ สามสิบห้า บาทค่ะ เราจำหน่ายอยู่ที่ Facebook ค่ะ เฟซเวลดาหลักพลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ สี่กล่องร้อยนะคะจะพอดีสี่กล่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ